สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะใจ The Trend กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับสำหรับวันนี้ผมตั้งใจจะมาชวนคุยเรื่องของผู้คนที่มีความหลากหลายทางเพศ หรือว่า แอล จี บี ที คิว พลัส นั่นเองครับ แม้ว่าจะผ่านเดือน Pride Month มาแล้ว แต่เรายังปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าพวกเขายังคงต้องเดินหน้าตามหาสิทธิขั้นพื้นฐานที่พวกเขาไม่เคยได้รับเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูคนหนึ่งที่เป็นสาวข้ามเพศนะครับ แต่ว่าเขาอยากจะไปทำบัตรข้าราชการ แต่ก็ไม่ทำไม่ได้ เกิดปัญหาดราม่ามากมายขึ้นในโซเชียลมีความเห็นหลากหลายมากเลย ประจวบเหมาะครับที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้มี Pride Clinic เกิดขึ้นนะครับ เขาตั้งใจจะแก้ปัญหาเรื่องนี้แหละ ที่จะดูแลทั้งสุขภาพกาย และก็สุขภาพใจของเหล่า แอล จี บี ที คิว พลัส แต่ว่าจะดูแลยังไง เดี๋ยววันนี้จะไปพูดคุยกับคุณหมอสุดหล่อที่ผมนัดมา นั่นก็คือคุณหมอปีแอร์ไปเจอกับคุณหมอเลยครับ และตอนนี้อยู่กับคุณหมอพี่แอร์แล้วสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับคุณโจอี้สวัสดีครับ
คุณหมอสบายดีนะครับ
สวัสดีครับคุณโจอี้สบายดีเหมือนกันเนาะ
อ่าเช่นกันครับคุณหมอครับวันนี้เนี่ยผมจะมาชวนคุยครับเรื่องของ
ครับผม
Pride Clinic ที่เพิ่งเปิดขึ้นมา ผมอยากรู้จริงๆว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้ว Pride Clinic เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับจริงๆแล้ว Pride Clinic เนี่ยเราโปรเจกต์นี้เราคิดกันมาโหนานแล้วคุณโจอี้ ประมาณสักปีปีสองปีแล้วครับแต่ว่าเพิ่งได้ฤกษ์เนาะที่มาที่ไปนะคุณโจอี้คือจริงๆแล้วผมเป็นอายุรแพทย์ต่อมไร้ท่อก็คือเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องการใช้ฮอร์โมนนะครับเบาหวานไทรอยด์และฮอร์โมนอีกอันหนึ่งที่ผมเชี่ยวชาญมากๆที่ผมสนใจเป็นพิเศษก็คือในแง่ของฮอร์โมนเพศโดยเฉพาะการใช้ฮอร์โมนเพศเพื่อการข้ามเพศเนาะแต่จริงๆแล้ว
ครับ ครับ
เรามองจุดประเด็นที่ว่า แอล จี บี ที คิว community ในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากคุณโจอี้จริงๆไม่ใช่แค่ในประเทศไทยทั่วโลกในเอเชียด้วยแหละถือว่ามีประชากรค่อนข้างเยอะเลยแต่คุณโจอี้ลองมองไปสิว่าไอ้โรงพยาบาลหรือคลินิกหรือสถานให้บริการทางสุขภาพเนี่ยครับ
ใช่
แทบจะแบบมีน้อยมากๆที่บอกเฮ้ยเราสามารถมีศักยภาพที่สามารถดูแล แอล จี บี ที คิว ได้นะครับเพราะฉะนั้น
จริงครับ
ตรงนี้เลยเป็นช่องว่างที่ทำให้เราเราพยายามเอามาเติมช่องว่างว่าจริงๆการจัดตั้ง Pride Clinic เนี่ยเราเพื่อที่จะตอบโจทย์เนาะแล้วก็เหมือนเป็นเหมือนเป็นประตูเป็นบ้านให้ให้คนกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่แบบว่าถ้าเกิดเขามีปัญหาทางสุขภาพอะไรไม่รู้จะปรึกษาใครเนาะ แทนที่จะปรึกษาเพื่อนพี่น้องกันเองเนี่ยมีคุณหมอซึ่งเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ให้คำปรึกษาเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เพราะฉะนั้นเราเราพยายามที่จะให้การดูแลแบบเหมือนเหมือนเป็นคุณหมอประจำตัวระยะยาวกันไปเรื่อยๆสำหรับคนกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ซึ่งอาจจะมีจุดทางสุขภาพซึ่งแตกต่างจาก อาจจะคนอื่นครับจริงๆมีการศึกษาไม่ว่าหลายประเทศเลยครับที่บอกว่าคนกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เนี่ยหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เขาไม่มาปรึกษาหมอเพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าหมอเนี่ยจะรู้เรื่องหรือว่ามีความสามารถมีความรู้พอหรือเปล่านะครับ
อย่างนี้ผมถามเรื่องการบริการบ้างครับคุณหมอที่บอกว่ามีดูแลทั้งสุขภาพกายแล้วก็รวมถึงสุขภาพใจมันมันดูแลอะไรยังไงบ้างครับอยากให้คุณหมออธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับ
แอล จี บี ที คิว โดยเฉพาะ transgender เนี่ยจะคิดถึงว่าเอ้ยผ่าตัดแล้วจบ ผ่าตัดแปลงเพศจบแล้วเนาะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นการดูแลคนกลุ่มนี้ครับมันต้องดูเหมือนเป็นหมอประจำตัวดูกันยาวๆเนาะเราเราให้ความสำคัญกับ lifetime value คือแบบดูแลกันแบบทั้งชีวิตเลยนะครับอันนี้อันดับแรก อันดับสองคือ
อืม
เรามีการเตรียมนะครับการให้การดูแลในเกือบเกือบทุกด้านที่เขาต้องการเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังให้คุณโจอี้ฟังมีอะไรบ้าง อ่าแต่ว่าทุกด้านเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องการทุกด้านเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็อาจจะต้องการด้านนี้ด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นอ่าเราเป็น integrated แต่ว่าเราเป็น personalized คือแต่มีองค์รวมแต่จำเพาะแต่ละคนว่าอยากแต่คนต้องการอะไรเนาะผมยกตัวอย่างง่ายๆคุณโจอี้ ถ้า transgender คนหนึ่งเนี่ยเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะฉันอยากจะเปลี่ยนเพศฉันเพศสภาพฉันไม่ใช่เพศที่ตรงกับอัตลักษณ์ทางเพศหรือเพศข้างในที่ฉันเป็นที่เขาเป็นนะครับ เขาจะต้องมีการดำเนินการยังไงบ้างมีมี journey ยังไงบ้างเนาะอันดับแรกพอเข้ามาหนึ่งเราจะให้ปรึกษาคุณหมอสุขภาพจิตก่อนนะครับ ว่ามีสิ่งที่คิดอยู่สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยเฮ้ยมันมันมันใช่ไหมมันมันตอบโจทย์ใช่ไหมเนาะ จริงๆแล้วส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณโจอี้เอ้ยเราเราไม่เราไม่นั่นอยู่แล้วมันแน่ชัดอยู่แล้วเขาทราบตัวเองมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ก็มี ส่วนน้อยคนไข้บางคนส่วนน้อยคนกลุ่มส่วนน้อยที่เอ้ยพอเข้ามาคุยจริงๆเอ๊ะมีปัญหาอย่างอื่นซ่อนอยู่เช่นเป็นโรคซึมเศร้าซ่อนอยู่ มีโรควิตกกังวลซ่อนอยู่นะครับอันเนี้ยเราก็จะให้การดูแลไปด้วยพร้อมๆกัน การให้การรักษาไม่ว่าจะเป็นการใช้ฮอร์โมนอะไรเงี้ยครับทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายทางกายภาพก็จริงแต่จริงๆมันมีการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นการมีคุณหมอที่ดูแลสุขภาพจิตเนี่ยก็จะเป็นอีกอันนึงที่เหมือนเราดูแลไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้เป็นอันดับแรกเนาะอันนี้คือเรื่องสุขภาพจิต ทางด้านสุขภาพกายเนาะอย่างเช่นการใช้ฮอร์โมนนะก็จะเป็นผมผมก็จะเป็นอายุรแพทย์ต่อมไร้ท่อคือผู้เชี่ยวชาญในการใช้ฮอร์โมนนะครับต้องใช้ฮอร์โมนตัวไหนคนไหนใช้ตัวไหนได้คนไหนใช้ตัวไหนไม่ได้ถ้าใช้ตัวนี้เราต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษระวังผลข้างเคียงอะไรที่จะที่จะตามมาได้อันนี้ก็จะเป็นทางทางด้านกายภาพนะครับ trans female not สตรีข้ามเพศบางคนที่อยากจะให้คำปรึกษาอยากจะได้รับคำปรึกษาในเรื่องของด้านเสียงคุณโจอี้ลองลองสังเกต trans female หลายๆท่านเนี่ย take ฮอร์โมนมาโอ้โห สวยมากนะครับแต่เสียงไม่เปลี่ยน เนาะเพราะเสียงจะไม่เปลี่ยนเสียงจะไม่เปลี่ยนจากจากการใช้ฮอร์โมนคุณโจอี้เพราะฉะนั้นเราก็จะมี voice training เหมือนเป็นการช่วย ช่วยฝึก
อ๋อมันเป็นการฝึกการออกเสียงอย่างเงี้ยเหรอคุณหมอ
ใช่ครับตอนแรกอาจจะเป็นฝึกออกเสียงก่อนอ่าแต่ว่าถ้าเกิดฝึกออกเสียงแล้วยังไม่ได้อย่างเป็นอย่างที่อยากต้องการเนี่ยก็อาจจะเป็นการผ่าตัดกล่องเสียงเนาะมีการทำให้เส้นเสียงเนี่ยดูดูแหลมขึ้นเนาะทำให้โทนเสียงเนี่ยดูดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้ว ผ่าตัดแล้วเนาะการใช้ฮอร์โมนแล้วนะครับหรือว่าการดูสุขภาพจิตแล้ว ความสวยความงามก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากคุณโจอี้ เนาะ ต้องมีการปรับรูปหน้าทำยังไงให้ดู feminine มากขึ้นดูเป็นมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะการใช้โบท็อกซ์การใช้ฟิลเลอร์การหรือจะเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนรูปหน้าก็ตามนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งมุมนะครับในแง่ของความสวยความงามการใช้เลเซอร์กำจัดขนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่ง และนอกเหนือไปกว่านั้นเลยคุณโจอี้ทางบำรุงราษฎร์ยังมีการทำงานร่วมกันกับ Vital Life นะครับซึ่งเป็นศูนย์ที่ ให้เราดูแล well-being เหมือนเป็นแบบเอ้ยชีวิตประจำวันเรายังไงจะกินอาหารยังไงจะ nutrition ยังไงอย่างเช่น trans male บางคน take ฮอร์โมนมีความเป็นชายมากขึ้นอ่ะเราจะดีไซน์โปรแกรมการออกกำลังกายยังไงเนาะมี physical activity ยังไงก็ก็จะเป็นการดีไซน์ lifestyle หรือ well-being ร่วมควบคู่ไปด้วยจะเห็นว่ามันมันมีหลายมุมมากเลยที่ที่แต่ละคนสามารถดูแลสุขภาพได้ซึ่งแต่ละคนเองก็อาจจะมีความสนใจความต้องการไม่แตกต่างกันไปเนาะก็เข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาว่าเราอยากสนใจอะไรอยากได้ยังไงเราก็จะได้คุยกันครับ
ทีนี้ผมจะถามคุณหมอเพิ่มเติมครับว่าอย่าง Pride Clinic อะครับเอ่อ เรียกว่าคนไข้อะครับที่อายุน้อยที่สุดหรือว่ามันมีจำกัดอายุไหมครับว่าเราจะไปหาคุณหมอได้ต้องอายุเท่าไหร่
ครับผมจริงๆแล้วไม่จำกัดเลยครับคุณโจอี้ แต่เนื่องจากว่าด้วยกฎหมายณปัจจุบันเนาะคุณหมอจะให้การรักษาได้เนี่ยจะต้องอายุมากกว่า
ครับ
ยี่สิบ ปี ถ้าเกิดว่าอนุถ้าเกิดว่าอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีจำเป็นต้องมีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเหมือนอนุญาตให้ได้รับการรักษานะครับ ผมจะบอกคุณโจอี้ว่าจริงๆโดยเฉพาะ transgender เนี่ยครับการเข้ามาปรึกษาเร็วเนี่ยจะเป็นผลดีต่อการรักษาด้วยซ้ำไปนะครับจะเห็นว่า คนที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ดูโหดูดูค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจเนี่ยคือเขาเข้ามาปรึกษาเร็วแล้วก็เริ่มการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ
สมมติว่าถ้าเป็นเออผมเป็นพ่อแม่แล้วลูกผมเนี่ยผมพบว่าลูกผมมี เอ่อความคิดหรือความรู้สึกที่ไม่ตรงกับเพศสภาพแล้วผมมีความกังวลมากเลยอยากจะไปปรึกษาคุณหมอแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับคุณโจอี้จริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่ง care ที่เราที่เราให้เลยเนาะมีที่เรามีให้นะครับ หลายๆคนน่ะจะเข้าใจว่า อยู่ที่การเลี้ยงดูเนาะถ้าเลี้ยงดูอย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนได้ หลักการทางการแพทย์มีหลายอย่างมากมายที่มายืนยันเขาว่าจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลยเนาะเราให้การเลี้ยงดูยังไงให้การดูแลจากภายนอกเนี่ยบางทีมันมันเปลี่ยนได้แค่ภายนอกจริงๆแต่ข้างในเขาแล้วอ่ะเขาเป็นยังไงนะครับจริงๆเขาเขาทราบตัวเองเขารู้ตัวเองมาตั้งนานแล้วคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่มีข้อสงสัยมีความกังวลจริงๆเข้ามาปรึกษาได้เลยเนาะคนถ้ามีความสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เนี่ย สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยเนาะ มีเพื่อนมีน้องมีลูกที่ เริ่มมีความเราเรามีความเรามีข้อสงสัยกังวลนะเนาะเข้ามาปรึกษาได้ว่าต้องทำยังไงดีหรือจะทำยังไงให้เขาเป็นตัวของตัวเขาเนาะโดยที่เขาปลอดภัยครับ
คุณหมอครับได้ยินมาว่า Pride Clinic เนี่ยเขาเน้นการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี นั่นก็หมายความว่ามันจะต้องมีคนที่เขาดูแลตัวเองแบบผิดวิธีมาตลอดโดยที่เขายังไม่เคยได้รับความรู้ที่ถูกต้องคุณหมอพอจะแชร์ได้ไหมครับว่าไอ้การดูแลตัวเองที่ผิดวิธีมันคืออะไรครับ
ครับเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยคุณโจอี้ trans female ที่ใช้ฮอร์โมนเพศหญิงในการข้ามเพศนะครับ ผมเห็นหลายๆคนใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดในการข้ามเพศอันนี้เป็นเป็นเป็นข้อเข้าใจผิดซึ่งอยากจะฝากไปให้ทุกท่านเลยเนาะจริงว่าในหลักการแพทย์นะครับเราไม่แนะนำเลยให้ใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดในการข้ามเพศเนาะ ตัวฮอร์โมนที่อยู่ในเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยครับจะค่อนข้างแรงเนาะถามว่ากินแล้วสวยจริงไหมอ่ะสวยจริงเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างแรงแล้วขนาดค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่า หลักการในการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดกับยาฮอร์โมนเพื่อการข้ามเพศเนี่ยมันคนละหลักการกันเนาะ ยาเม็ดคุมกำเนิดเขาสร้างมาเพื่อไปยับยั้งการตกไข่เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ ในขณะที่ยาที่เราให้เพื่อการข้ามเพศนะครับเป็นแค่ฮอร์โมนทดแทนใส่ให้เพียงพอเราไม่ต้องการใช้ฮอร์โมนที่แรงขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้น สิ่งที่พอใช้เนี่ยสิ่งที่ตามมาคือผลข้างเคียงโดยเฉพาะโรคที่เรากลัวๆกันตอนนี้คือโรคลิ่มเลือดดำอุดตันคุณโจอี้ มีการศึกษามาบอกว่าไอ้ยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยถ้าใช้ใน trans female เนี่ยครับจะเกิดโอกาสเกิดไอ้โรคลิ่มเลือดดำอุดตันเนี่ยสูงกว่าการใช้ฮอร์โมนที่เราแนะนำเลยนะครับอันนี้เป็นตัวตัวอย่างง่ายๆเลยคุณโจอี้
คุณหมอครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยเขาก็เดินหน้าเรียกร้องมาตลอดก็คือสิทธิความเท่าเทียมกันถ้าเราได้ติดตามข่าวในสังคมอย่างประเทศไทยแบบนี้ครับผมเห็นข่าวมีครูคนหนึ่งครับที่ทำงานอยู่ราชการแต่ว่าเขาไม่สามารถออกบัตรราชการได้เนื่องจากว่าเพศสภาพของเขาไม่ตรงกับคำนำหน้าชื่อคุณหมอมองเรื่องแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม support แล้วก็สนับสนุนเต็มที่เนาะในแง่ของความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็น เพศอะไรก็ตามจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องเพศครับเชื้อชาติอายุทุกคนที่เข้ามาผมคิดว่าทุกคนควรต้องเท่าเทียมเนาะ ผมเห็นด้วยว่าณตอนนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงในแง่ของหลักการกฎหมายอะไรเนี่ยครับ ของไทยเรายังยังอยู่ที่ยังมีอะไรที่พัฒนาได้อีกเยอะเลยคุณโจอี้ อย่างเช่นเรื่องคำนำหน้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วอย่างต่างประเทศเนาะอย่างที่ผมที่เคยทำงานที่อเมริกามันเป็นเรื่องที่เขาก้าวก้าวข้ามผ่านอันนี้ไปเรียบร้อยแล้วมันสามารถเปลี่ยนได้ตามตามนั่นแล้วนะครับผมคิดว่าประเทศไทยเราอ่ะมันอาจจะมีหลายอย่างณตอนนี้เนาะที่ต้องทำหลายอย่างเหลือเกินโดยเฉพาะเรื่องโควิด สิบเก้า แต่ว่าในอนาคตอันใกล้ผมก็มอง หวังว่าเนาะเราจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ไปสู่ความเท่าเทียมของ ของทุกๆ gender จริงๆครับ
ผมขอเจาะลึกลงไปนิดนึงครับคุณหมออยากเห็นการเปลี่ยนแปลงด้านไหนของความเท่าเทียมกันของ แอล จี บี ที คิว พลัส มากที่สุด
ผมผมให้ข้อมูลผมให้คอมเมนต์ในแง่ของทางการแพทย์แล้วกันนะคุณโจอี้อันดับแรกเลยคือสิทธิการรักษา คุณโจอี้ทราบไหมว่า แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ที่เข้ามาการรักษาเนี่ยโดยเฉพาะ transgender นะครับไม่สามารถเบิกสิทธิการรักษาได้สักบาทเดียวเนาะ
เฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้เลยคุณหมอ
หมายถึงการใช้ฮอร์โมนนะครับไม่สามารถเบิกได้เลยเนาะ เพราะว่าทั้งทั้งที่มันก็เป็นสิ่งที่มีหลักฐานทางวิชาการรองรับชัดเจนว่าถ้าใช้ฮอร์โมนแล้วจะช่วยหลายๆอย่างในแง่ของ quality of life ในแง่ของโดยเฉพาะ สุขภาพทางจิตนะครับอันเนี้ยผมว่าอันนี้เป็นอันอันแรกเลยที่เอ้ยเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วมันไม่ถูกนะคุณโจอี้คุณโจอี้ไปดูไปไปดูราคาจริงๆเนี่ยเฮ้ยต้นทุนสูงมากเลยนะในการที่คนคนหนึ่งจะใช้ยาเพื่อเพื่อเปลี่ยนเพศนะครับอันอันดับแรกเนาะ อันดับที่สองคือในเรื่องของคำนำหน้าชื่อเนาะ ผมรู้สึกว่าบางที เวลาที่เข้ามาเนี่ยครับ สิ่งแรกที่ผมจะคุยกับทุกๆคนที่เข้ามาปรึกษาผมผมจะปรึกษาผมจะบอกว่าให้ผมเรียกว่าอะไรเนาะสมมุตินะคุณโจอี้สวยมากเลยแบบโอ้โหดูแบบ feminine เต็มที่เรียบร้อยผมเรียก นายโจอี้อย่างเงี้ยมันก็ผิดแล้วอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่มีคำนำหน้าชื่อซึ่งตรงกับสิ่งที่เขาเป็นเขาเขาเขาเชื่อว่าตัวตนของเขาเองอันนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันที่สามซึ่งผมคิดว่ามันเป็นจุดที่ค้านกับการให้การรักษาณตอนนี้มากเลยคือในแง่ของการสมรสเท่าเทียมคุณโจอี้คุณโจอี้ทราบไหมว่า transgender เนี่ยครับเวลาเริ่มฮอร์โมนไปเนี่ยจะเป็นหมัน เพราะว่าเราใส่ฮอร์โมนของเพศตรงข้ามเข้าไป สมมุติคุณผู้หญิง บุรุษข้ามเพศ trans male เนาะพอได้ฮอร์โมนเพศชายไปเนี่ยไข่ก็จะไม่ตก เพราะนั้นเขาก็จะไม่สามารถมีลูกได้เพราะว่าเขาไม่มีไข่ตก คำแนะนำของเราคือเฮ้ยถ้างั้นก็ไปเก็บไข่ไว้ก่อนสิเก็บเอาไว้ เนาะเผื่อในอนาคตอยากจะมีลูกก็จะได้เอาไข่ที่เก็บก่อนเริ่มฮอร์โมนเนี่ยเอามาใช้เนาะตอนนี้เรามีเทคโนโลยีมากมายคุณโจอี้ซึ่งสามารถเก็บไข่ได้เก็บรังไข่เอาไว้ได้เนาะอนาคตอยากจะมีลูกก็เอาไข่มาผสมมีลูกได้เลยแต่ด้วยกฎหมายประเทศไทยไม่สามารถทำได้ในแง่ของ คือต้องมีทะเบียนสมรสก่อน
ทำไม่ได้อะครับ
ต้องมีทะเบียนสมรสก่อนถึงจะเอามาใช้ได้ อ่า
ก็คือสมมุติว่าถ้าผมยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสผมไม่สามารถเก็บไข่ไว้ได้
อ่ะเก็บไข่ได้ครับแต่ไม่สามารถเอาไข่มาใช้ได้คุณโจอี้เนื่องจากว่า
อ๋อเอาไข่มาใช้ไม่ได้
ใช่คุณโจอี้จะต้องมีทะเบียนสมรสก่อนว่าแต่งงานกับคนนี้นะแล้วจะเอามาใช้เพื่อเพื่อการมีบุตรในอนาคตนะครับซึ่ง
อ๋อ
transgender หลายๆท่านคือแต่งงานกับเพศเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่มีทะเบียนสมรสแน่นอน ที่แต่งงานกับเพศตรงข้ามเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีไม่มีทะเบียนสมรสเพราะว่าอันนี้ก็จะอาจจะเป็น
ใช่
movement ในอนาคตนะครับซึ่งผมคิดว่าในแง่ของ same sex marriage การสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็จะเป็นตัวตอบโจทย์จริงๆมีหลายๆครอบครัวเลยนะซึ่งเขาพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะเอ้ยดูแลสมาชิกในครอบครัวอีกคนหนึ่งนะครับ มีมีหลายอันแต่ว่าติดด้วยด้วยข้อจำกัดบางอย่างครับอันนี้ผมว่าอันเป็นสามเรื่องที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเป็นสิ่งที่ ผมให้คำปรึกษาแทบจะทุกวันว่าเอ้ย
ก็คือเป็นเรื่องที่เราให้คำปรึกษาบ่อยที่สุดเลยก็คือเจอเรื่องแบบนี้สามข้อที่คุณหมอยกให้ฟัง
ใช่ครับ
โอ้มันมีขีดจำกัดของข้อกฎหมายแล้วก็ความรู้สึกอะไรต่างๆจริงๆมันปัญหามันเยอะมากเหมือนกันนะครับเนี่ยกว่าที่เรา จะมองเห็นพอเหมือน เรายกพรมขึ้นมาเราเจออะไรใต้พรมอีกเยอะเลยที่เราต้องเห็นว่าเอ้ยปัญหามันยังไม่ได้ถูกจัดการหรือแก้ไขคุณหมอมองว่าเอ่อ Pride Clinic เนี่ยครับมันจะช่วยขับเคลื่อนสังคมในเรื่องของความหลากหลายทางเพศยังไงได้บ้างครับ
อย่างน้อย Pride Clinic แล้วเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งใน สถานบริการที่ให้การสนับสนุนเนาะ ในแง่ของความเท่าเทียมแล้วก็ สนับสนุนในแง่ของสุขภาพในคนกลุ่ม แอล จี บี ที คิว แน่นอนครับเราก็มองหวังว่าไอ้เรื่องที่เราคุยกันไปสาม สามหัวข้อข้างต้นเนี่ยครับ อยากจะให้เห็นความเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงครับ
รอติดตามแน่นอนครับสุดท้ายแล้วคุณหมอคุณหมออยากฝากอะไรถึงคนที่เขายังไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความหลากหลายทางเพศให้เพื่อเขาได้เข้าใจความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่คนที่มีความหลากหลายทางเพศอย่าง แอล จี บี ที คิว พลัส ได้เข้าใจมากขึ้นไหมครับคุณหมอ
จริงๆแล้ว ผมอยากจะฝากว่า หลายๆคนใน แอล จี บี ที คิว community นะครับ ที่อาจจะคิดว่าเอ้ยไม่มีไม่รู้จะปรึกษาใครเนาะไอ้ยาที่ฉันใช้อยู่มันถูกหรือเปล่ามันถูกต้องหรือเปล่าเนาะอันนี้มันปลอดภัยไหมฉันมีโรคประจำตัวอย่างนี้ฉันใช้อันนี้ถูกไหมเนาะ บางทีเราไปหาตามอินเทอร์เน็ตมันก็จะได้ข้อมูลที่บางทีถูกบ้างผิดบ้างนะครับมัน ผมอยากจะฝากว่าอย่าลังเลเนาะเข้ามาปรึกษากัน เรามีคุณหมอซึ่งมีประสบการณ์เชี่ยวชาญในการดูแล แอล จี บี ที คิว ไอ เอ Community นะครับแล้วก็แค่เข้ามาปรึกษาแล้วก็มามามาคุยกันอะไรคือสิ่งที่กังวลอะไรคือสิ่งที่อยากจะให้แก้ไขเราสามารถทำอะไรได้บ้างให้ให้สุขภาพดีขึ้น คอนเซปต์ของเราคือ be the best version of you นะ be the best version of yourself เฮ้ยเป็นตัวของตัวเองโดยที่ปลอดภัยดีที่สุดครับ
อืมนี่ใครที่อยากไปรับคำปรึกษาเพิ่มเติมกับคุณหมอ ก็ไปหาคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ Pride Clinic วันนี้ขอบคุณคุณหมอพี่แอร์มากเลยครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับก็ได้พูดคุยกับคุณหมอพี่แอร์เต็มอิ่มเลยได้รู้ถึงความหลากหลายของผู้คนที่มีความหลากหลายทางเพศอย่าง แอล จี บี ที คิว มากขึ้นนะครับแล้วก็ได้รู้ว่า Pride Clinic เขาเป็นฟันเฟืองในสังคมที่ขับเคลื่อนยังไงบ้าง แล้วก็ดูแลทั้งสุขภาพกาย และก็สุขภาพใจสำหรับผู้คนที่มีความหลากหลายทางเพศ รวมถึงผู้หญิงผู้ชายทั่วไปก็สามารถไปรับคำปรึกษาได้เช่นกัน ถ้าใครที่มีปัญหาหรืออยากจะได้รับคำปรึกษาเพิ่มเติม ก็สามารถเดินทางได้ไปที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ Pride Clinic นะครับ สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่ผมโจอี้อยากจะฝากไว้ก็คือการที่เราจะอยู่ร่วมกันกับผู้คนในสังคมได้ มันก็คือความเข้าอกเข้าใจกัน แม้ว่าเราจะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส หรือว่าจะเป็นเพศใดความเชื่อใดก็ตาม การอยู่ร่วมกันของผู้คนในสังคม สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือความเข้าใจนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรายการเจาะใจ The Trend ในครั้งหน้าผมโจอี้ชัยยุทธจะพาไปติดตามเทรนด์ไหน ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ